กราบสวัสดีท่านที่อาจารย์ที่เคารพและก็ทุกๆท่านด้วยนะครับผมธนพรสุรสิงห์นะครับ ผมเป็นตัวแทนของเว็บไซต์ idolmodel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอเว็บไซต์ให้ทุกๆท่านเข้าชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นรูปหน้าตาของเว็บไซต์ของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านค้ากันเลยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นสินค้าที่สามารถสั่งซื้อได้นะครับโดยการกดหยิบใส่ตะกร้านะครับผม เมื่อกดหยิบใส่ตะกร้าเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูที่ตะกร้าสินค้านะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมว่าเราสั่งซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินบอกนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีในการดำเนินการสั่งซื้อสินค้านะครับผม ในเมื่อเรากด สั่งซื้อสินค้าปุ๊บเนี่ย เราต้องใส่ชื่อที่อยู่ แล้วก็ ใส่ว่าเราจะโอนเงินทางไหนชำระเงินทางใดนะครับผม ก็สามารถใส่ไปได้นะครับ ก็กดสั่งซื้อไปแล้วเราก็จะมี เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะโอนทางธนาคารอะไรนะครับ ผมก็จะมีให้เลือกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าติดต่อของเรากันเลยนะครับ <laughs> ก็หน้าติดต่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับผม ก็จะมีแผนที่ให้ทุกท่านได้เข้ามาชมกันนะครับก็จะเป็นแผนที่ของเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ที่วงสว่างนะครับ ก็จะมีเป็นหน้าสมาชิกนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยของผมไม่จะเห็นนะครับก็เดี๋ยวดูวิธีสมัครกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวทำการออกจากระบบก่อนนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นหน้า สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับผมก็สามารถ ใส่ ID เข้าไปได้นะครับ ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้นะครับผมหรือไม่ก็ไปดูตรงหน้าโฮมก็ได้ครับ หน้าโฮมของผมนี่ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น login username กับ password นะครับ ลงทะเบียนก็กดลงทางนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับผม ก็ให้เราใส่ชื่อเข้าไปนะครับผมแล้วก็ Hotmail นะครับ หรือไม่ก็ Gmail อะไรก็ได้นะครับ ให้เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็ไปยืนยันนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอธิบายมากนะครับ ก็ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ